ป๊าพี่น้องมีไผ่ได้ฟังแล้วบอเพลงแผ่นดินไทยในเวอร์ชั่นผ้าสาลาวเลยเนาะพี่น้องซึ่งแบบสาวลาวคอบอกเลยได้ฟังแล้วคือแบบป้าส่งพลังแหงเพลงแผ่นดินไทยกำลังมาแหง่งทรงนี้ในทุกเวอร์ชั่นทุกเพลงป้าเผื่อได้เห็นออกมาคือแบบพลังมาเต็มร้อยเนาะนี่แหละเมืองไทย สมชื่อคนไทยประเทศใดกระหักแต่เมืองไทย,ส,ยสวัสดีกับสวัสดีพีพีเอฟซีฟังไทยแล้วก็ฟังเราทุกคนเดอ้อนี่ตอนับเขาชื่อซองเกตเกวสาวแล้วเสเ้นเกเช้นเคยอีกแล้วล์โน,น่เซอรงมอนีน้อพีพีเอฟซี FC, ทุกคนพากันหก ทับสมยูใสยูย่ไทยอยู่ลาวอยูไย่ไต้คอมเมนต์บอกสาวกิตแก้วได้เดอ้อสำหรับมื่อนี้สาวกตแก้วก็มีอยงางลังเลา,ลาและข่าวๆดีๆเอามานำเสนอให้กับพี่พีเอฟซีทุกคนได้แล้วเนาะซึ่งเนาะพี่พเอฟซีทุกคนได้ฟังกันแล้วโบเนาะเพลงแผ่นดินไทยในเวอร์ชันโขงภาษาลาวนั่นเองซึ่งแบบสาวลาวได้ฟังและป้าคือแบบบทตั้งจากเมืองไทยเนาะในภาษาลาวได้ฟังแล้วคือแบบ พลังในเนาะบวกมาเต็มร้อยเต็มร้อยเนาะไปพีเอฟซีเนาะซึ่งได้ฟังแลวโอ้แบบเสียงจับใส่ความได้แบบถึงแบบคนลาวนี่เฮาแบบหักประเทศไทยสไใจพลังมาเต็มร้อยเลยเนาะขอบอกในพีเอฟซีเนาะเดี๋ยวเนาะเฮาจะไปติดตามฮับฝั่งวิดีโอและฮับฝั่งเพลงน้ำกันว่า จะพลังมาซ้ำใดแล้วสำหรับพีเอฟซีคนใดมีความคิดเห็นจังใดก็สามารถคอมเมนต์บอกสาวเกดแก้วได้แล้วก่อนไปฮับส่งก็ต้องขออนุญาตจากเจ้าของคลิปเลยค่ะเจ้าของซองนำเด้อดเที่วเอาคลิปของเพฝนไปหลีกสันต้องขออนุญาตหลายๆเนาะไปไปพีเอฟซีเดี๋ยวเราไปฮับฟังติดตามน้ากันเลยเนาะเว่าโอ้โหเราได้ฟังแล้วพลังเราจะมาซ้ำใดเนาะ แต่นปักไว้ด้วยเลือดเนื้อไทยถาบทับลงจิตวิญญาณยังคงสถิตในทงที่โบกสะบัดออกดาบของผู้เคยยืนสู่ศัตรูให้ปราศัยเขาคือเชื้อชาบไทยบ่อยอมไม่ไพย

เคียงบ่ากันจนตาเวัน สืบทำนันศาสยา ที่ฝากฝ้าจะรึกไว้ให้เฮาเป็นผู้พิทักษ์โมดกศักดิ์สิทธิแห่งใจแผ่นดินนี้มีอาคมภัยล บตำนานาาาสยว้าวขอตบมือขอปรบมือมให้แล้วเนาะเป็นจังไดเนาะทุกคนได้ฟังแล้วเป็นจังใดหงสึกจังไดเนาะ ความในใจจังไดเนาะสามารถคอมเมนต์บอกสาวกิตเก้วได้เนาะแล้วสาหรับสาวกิตเก้เนี่ยได้ฟังแล้วป้าคือแบบพลังมาเต็มร้อยบวกร้อยบวกร้อยบวกร้อยแล้วเนาะพี่พีเอฟซีเนาะซึ่งแบบป้าเป็นเพลงที่ว่าพิ่นกําลังคิดในตอนนี้เนาะซึ่งแบบได้ฟังแลวมันใจห่าขึ้นพลังเขามาในเต็มร้อยขอฝากให้กับพี่ๆฝั่งไทยน้าเด้อเนาะ,นะทีบะอันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่เพลงอ่าพิ่นได้แตะอ่าฟังไทยพิ่นได เพชรออกมาแล้วฝังลาวาก็วเวอร์ชันเอาแบบเป็นภาษาลาวก็ว่าได้แต่ว่าได้ฟังอะไรแบบเขากับแบบใส่แบบพลังฮองนี่แบบใจขึ้นแหงแล้วก็มีพลังบวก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 ,บวกร้อยร้อย้อย้อยสู้ไปน้ากันเนาะพีเอฟซีเราะคือแบบบอกว่าแต่ละแต่แตและเวอร์ชั่นคือมีความแบบหม่เดียวกันเนาะมีพลังใจสู้ทุกเวอร์ชันเนาะไปพีเอฟซีเนาะ สำหรับ p f c เน่ยได้ฟังแนละ้วหูซึกจยังไงเนาะก็จะบอกสาวกิจแกวได้แต่มื่อนี้เนาะข้อมกเข้าใจที่ว่าได้ฟังในเวอร์ชันนี้คือสาวกิจแกวโอ้โหแบบสุดยอดมากแหงเนาะ p f c เนาะซึ่งแบบอ่าหลายประเทศทุกประเทศนเนาะฮั้ประเทศไทยลหลายแห่งเลยเนาะ ipfc เนาะฮั้ประเทศไทยประเทศไทยคือเป็นที่แบบให้กับประเทศเราเฮาได้มีความแบบ คักไทยกับคุยค่ายกับพี่น้องกันเลยเนาะพี่น้องเหลาวไทยกระว่าใดเนพีเอฟซีเนาะเอาแล้เนาะนะสำหรับคลิปวิดีโอนี่เนาะสาวก,กิดแก้วก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนขอโอกขอบใจที่ว่าติดตามนะครับสมแล้วก็ฝากพีเอฟซทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจกับสาวราลาวแล้วก็กดติดตามน,ำน้ำเดือสสำหรับคลิปนี้เนาะบ๊ายบาย